ติดมอไซค์ไปแล้วแต่ทำไมรู้สึกว่าช่วงล่างดูตันๆ คนละตันเฮ้ วันนี้เอ๋ยเลยเอารถมาทำช่วงล่างรวมถึงเปลี่ยนโช้คด้วย เพราะว่าหลังจากที่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางติด rack มอไซค์ไปแล้วนะคะ ช่วงล่างก็เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของ performance การขับขี่ เอ๋ยเนี่ยก็เลยมาทำที่ Iron Man โฟร์ บาย โฟร์ ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะ ดิฉันก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญเรื่องช่วงล่างนะคะ ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ถ้าพวกคุณอยากทำช่วงล่างอ่ะ ไม่ต้องมาถามผมนะ ไปถามไอรอนแมนนู่น
แต่ถ้าอยากช่วงล่างฟิตต้อง squat และตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงแล้วนะคะ พี่กราฟจาก Iron Man โฟร์ บาย โฟร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กราฟหนูอะอยากรู้ว่าหนูเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์แบกขึ้นรถ แล้วในอนาคตหนูจะมี rooftop tent ด้วย ช่วงล่างนี่มันต้องอะไรยังไงคะพี่
เมื่อเรามีน้ำหนักเพิ่มติดรถนะครับ ที่มันเกิน standard อะเรื่องของค่า K สปริงอะครับมันก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยเพื่อรองรับน้ำหนักแบบนี้พอค่า K เนี่ยถ้าเกิดมันแข็งเนี่ยสปริงมันมักจะมากับการที่มันจะต้องเป็นสปริงยก มันจะกลายเป็นการจัดทรงทีเดียวไปเลย ยก สอง ด้วยรองรับน้ำหนักด้วยมาที่ Iron Man โฟร์ บาย โฟร์ ได้เลยนะครับ
งงงง
มึงงง <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราเชื่อใจ นี่
อืม
ทำเสร็จแล้วลองเอารถไป run-in นะคะ บอกเลยว่าแน่นขึ้นจริงๆ รถเนี่ยไม่โยนเลยช่วงล่างแน่นเกาะถนนนุ่มมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบถูกต้องมากเลย feeling ดีแล้วก็หนึบขึ้นเยอะเลยแบบเจ๋งมากอะ